สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการ เจาะกระจกติดพัดลมดูดอากาศนะฮะ วันนี้ก็จะมีสองอย่างเลยนะคือพัดลมแบบ ชนิดติดกระจกแล้วก็ พัดลมดูดอากาศชนิดติดผนังกำแพงครับ ก็เริ่มต้นด้วยการวัดแบ่งกึ่งกลางของกระจกก่อนครับ
เปิดฝาทีดิ ไม่ได้ส่งให้เขาอย่างนั้น ถ้าส่งให้เขากูทำเองก็ได้
เมื่อแบ่งกึ่งกลางของกระจกได้แล้วนะครับ ก็นำเพชรวงเวียนนะ มาดูที่ตรงจุดศูนย์กลางที่ทำการมาร์คเครื่องหมายไว้นะ แล้วก็จะวัดตามขนาดของพัดลมนะว่าต้องการเจาะกี่เซนนะมันจะมี center บอกมาในคู่มือนะว่าต้องเจาะ รอบวงกี่เซนเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เราก็ตั้งเพชรตาม center ที่เขาให้มาแล้วเราก็ขีด ขีดเป็นวงกลม ก็ผมจะกรีดทั้งหมดอ่าเป็นสามวงนะฮะ เพื่อแบ่งชั้นตอนเคาะฮะ คือถ้า กรีดแค่วงเดียวเนี่ยจะออกค่อนข้างยากเขาจะต้องแบ่งเป็นสามส่วน ก็คือสามวง แล้วเคาะทีละชั้นนะฮะเอาชั้นในชั้นกลางแล้วก็เป็นชั้นนอก ก็จะได้วงตามที่ ที่เราขีดกำหนดไว้ อันนี้ก็จะเป็นวงด้านในสุดแล้ว แล้วก็ทำการเคาะครับ เอาอะไรก็ได้ครับมาเคาะที่มีน้ำหนักหน่อยนะแต่ไม่ต้องหนักมากเลย ส่วนผมก็จะใช้ประแจครับ ใช้ประแจเคาะตามเส้นรอยที่เรากรีดไว้ฮะ เคาะให้รอบเลยฮะมันจะเห็นเป็นรอยกระจกวิ่งเลยฮะ วิ่งไปตามเส้นที่เรากรีด เคาะจนกว่าจะได้รอบ สังเกตเส้นของกระจก ต้องวิ่งให้รอบจริงๆนะฮะ วิ่งไปตามมันจะวิ่งไปตามเส้นนะแต่ถ้าวิ่งออกนอกเส้นที่เรากรีดนั่นก็คือกระจกแผ่นนี้คือเสียนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับตอนตัดนะครับตอนตัดก็ต้องตัดให้ดีหน่อย ก็เคาะไปเรื่อยๆครับเคาะเคาะจนกว่าจะมั่นใจฮะ เมื่อเคาะเส้นได้รอบแล้วนะฮะ ก็จะทำการกรีด กรีดชั้นในฮะ กรีดเป็นชั้นๆแบ่งชั้นมา ชั้นนอกชั้นกลางชั้นในก็จะกรีดทั้งหมดเลย จะกรีดเพื่อ ที่จะให้กระจกเนี่ยแตกออกมาเป็นชิ้นๆนะ จะไม่ได้ออกมาเป็นชิ้นแบบวงกลมทั้งอันนะ เพราะว่าถ้าแบบนั้นจะออกยากมากครับ ก็มากรีดได้แล้วแล้วก็กลับกระจกมาเคาะฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามที่เรากรีดนะ เรากรีดฝั่ง สมมติเรากรีดด้านหน้าเราก็ต้องเคาะด้านหลัง ถ้าเรากรีดด้านหลังเราก็มาเคาะที่ด้านหน้าต้องเคาะตรงข้ามกับเส้นที่เรากรีด เคาะจนเส้นที่เรากรีดเพิ่มไปเป็นเส้นตัดแบ่งชิ้นส่วนกระจกเนี่ย เคาะให้มันแตกวิ่งเป็นเส้นเหมือนกันครับ ที่ทำการเคาะเส้นรอบวงของวงนอกก่อนครับเพื่อป้องกันเส้นเนี่ยที่เรากรีดใหม่นะครับเส้นเส้นแบ่งกระจกเนี่ย ป้องกันการมันวิ่งออกเลยนอกวงไป มันวิ่งไปมันก็จะวิ่งไปสุด ที่วงที่เรากรีดและเคาะไว้ แต่ถ้าเราไม่ถ้าเรากรีดแล้วเราไม่เคาะวงไว้แล้วเรามากรีดชั้นในเลยอะกระจกมันจะวิ่ง มันจะวิ่งเป็นเส้นออกไปนอกวงเลยนะพอวิ่งปุ๊บมันคือเสียแล้วกระจกแผ่นนี้ใช้ไม่ได้ต้องซื้อมาใส่เขาใหม่ แล้วก็พวกกระจกเก่านี้ก็จะเจาะยากเหมือนกันนะโอกาสวิ่งสูงอะ ก็เคาะไปเรื่อยๆเคาะจนกว่ากระจกมันจะเริ่มมีรูมีช่องอะ ถ้ามีรูมีช่องมาไหนเมื่อนั้นนะจะออกง่ายแล้วครับ เคาะไปเรื่อยครับใจเย็นๆนะ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันครับ ใจร้อนไม่ได้นะใจร้อนแตก เสียเลยครับ นี่ครับเมื่อเมื่อมันออกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วมันก็จะได้เป็นวงชั้นในนะอันนี้คือวงชั้นในนะ แล้วก็เคาะ วงชั้นกลางต่อครับ ก็จะเป็นเส้นวิ่งไปรอบ ตามที่เรากรีดไว้ฮะ สังเกตก็จะเห็นเห็นเป็นรอยเส้นวิ่งนะฮะ ตรงรอยกุญแจที่เคาะไป จะมีรอยเส้นวิ่งแต่อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ จะวิ่งมันจะวิ่งรอบเลยฮะ วิ่งรอบตามที่เรากรีดเป็นวงกลมไว้ แล้วเราก็เคาะเคาะไปเรื่อยๆครับ อ่ามันก็จะหลุดนะพอหลุดแล้วทีนี้จะง่ายฮะถ้าหลุดออกไปสักชิ้นนึงมันจะง่ายแหละ นี่ครับ อ่าทีนี้ก็ได้วงชั้นกลางแล้วนะต่อไปก็เหลือวงนอกแล้วครับ ก็เหมือนกันนะเคาะ เคาะไล่ไปให้รอบเหมือนเดิม เพื่อความมั่นใจฮะ เคาะไล่รอบวงอีกที แล้วก็ค่อยมาเคาะเส้น รอยกรีดแบ่งอีกที มาเคาะได้รอบก็ทำการเคาะ ตามเส้นกรีดที่เรากรีดซ้ำเป็นเส้นแบ่งที่แบ่งเป็นชิ้นๆให้มันออกเป็นชิ้นๆนะ ตอนเคาะก็ระวังด้วยนะใส่กระจกมันกระเด็นนะ ถ้า เป็นไม่ได้ก็ใส่แว่นดีกว่า ก็เคาะไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหลุดได้ชิ้นนึงฮะ ถ้าหลุดได้ชิ้นนึงแล้วมันก็จะวิ่งได้รอบเลยเคาะ นิดเดียวมันก็จะหลุดรอบเลย โอเคเนี่ยมีช่องแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ไล่เคาะไปได้เลยครับเนี่ยง่ายเลยครับ ถ้าหลุดได้ชิ้นนึงมันจะง่ายนะ โอเคครับก็เรียบร้อยนะ เมื่อเคาะได้วงตามที่ต้องการแล้วนะตอนนี้ก็จะเป็นยาง หุ้มกระจกฮะ เขาจะมีแถมมาให้อ่าที่พัดลมดูดอากาศนะฮะที่เราซื้อมา เพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนเกิดเสียงดังน่ารำคาญนะ ก็ใส่ไปให้รอบวงกระจกที่เราทำการเจาะช่องไว้นะครับ แล้วก็นำพัดลมดูดอากาศมาใส่ ก็ดูตำแหน่ง บนล่างให้ดีนะ เมื่อใส่เข้าไปแล้วก็จะทำการ อ่า มันจะมีแผ่นเหล็กให้มาล็อกด้านบนของพัดลมอีกตัวเนี่ย ส่วนด้านล่างของตัวพัดลมมันจะเป็นเขี้ยวมาเหมือนเหมือนเหมือนหน้าตะแกรงหน้าพัดลมตั้งพื้นปกติเนี่ย ก็คือเป็นเขี้ยวตัวนั้นค่อมค่อมร่องกระจกพอดี มันจะล็อกไว้ ส่วนด้านบนเนี่ยต้องมาใส่เหล็กล็อกอีกทีเนี่ย เพื่อป้องกันพัดลมหลุด ก็ขันแค่พอตึงมือนะครับ ถ้าขันแรงมากเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด การหนีบกระจกแน่นเกินไปแล้วก็ทำให้กระจกแตกก็ได้ ขันแค่พออยู่ครับ แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนกลับเข้าที่เดิมให้หมดครับ ครับก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยนะสำหรับ การเจาะพัดลมดูดอากาศแบบชนิดติดกระจกนะฮะ แล้วก็จะนำกลับไปใส่เข้าที่เดิมนะฮะ เดี๋ยวเสร็จจากอันนี้ก็จะทำการเจาะพัดลมดูดอากาศชนิด ติดผนังปูนนะครับ
ก็นั่นยาง ยางอยู่นี่
อันนี้ก็นำกระจกกลับมาใส่เข้าที่เก่านะที่เดิม ก็ใส่เสร็จก็ใส่คิ้วใส่ยางอัดกลับเข้าที่เก่าให้หมดนะ
นี่เขาจะดูดเข้าเนี่ยจ้ะ อันนี้เขาจะดูดเข้าเว้ย
ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการติดพัดลม ดูดอากาศแบบชนิดติดกับผนังนะผนังปูนนะ เราก็นำตัวพัดลมนะ มาทาบได้เลยครับ แล้วก็ขีด ขีดก็ ขีดให้กว้างกว่าตัวพัดลมสักเล็กน้อยนะ แต่ไม่ต้องกว้างมากนะ แล้วก็ทำการใช้ลูกหมูกรีดตามเส้นที่เราขีดไว้ เมื่อกรีดเสร็จแล้วรอบได้ทั้งนอกทั้งในแล้วนะ ก็มาทำการ ทุบเจาะ ชิ้นเนื้อปูนออกนะ ถ้าเรากรีดเนี่ย ปูนมันจะไม่บีไม่แตกเลย เห็นไหมมันจะเป็นเส้นตรงเหมือนเหมือนปกติแล้ว เราก็ไม่ต้องมา แก้เนื้อปูนอะไรมาก ส่วนด้านนอกมันจะจะต้องบีนิดนึงนะ เพราะมันแนวที่ เจาะบอสทะลุออกไปเนี่ย เพื่อเป็นแนวของฝั่งด้านนอกเนี่ย ที่ตรงที่รูเจาะของบอสเนี่ยมันจะปูนมันจะระเบิดนิดนึง ตรงนั้นเราก็ไปซ่อมเก็บงานเล็กน้อยด้านนอก ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลองเสียบปลั๊กดู ใช้งานว่าโอเคไหม ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำการเดินสายไฟเดินต่อสวิตช์ใหม่นะ อันนี้เป็นการเสียบทดลอง อันนี้ก็โอเคแล้ว ส่วนด้านนอกเนี่ยจะเห็นรอยบิของปูนหน่อย เราก็จะทำการซ่อมเก็บงาน หรือจะไม่ซ่อมก็ได้ฮะ ถ้าเกิดใช้เองอะไรเองก็ เก็บงานให้พอดูเรียบร้อยก็โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณ ทุกๆการรับชมและกำลังใจทุกๆท่าน